โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ นี่เลย Redmi AirDots ครับผม โอเคครับ ก็กลับมากับคลิปที่2แล้วนะครับ กับการรีวิวสินค้าไอทีต่างๆ ที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นหูฟังนะครับผม หูฟัง True Wireless ก็คือหูฟัง ไม่มีสายนะครับผม เป็นหูฟังที่ ฟังผ่านสัญญาณบลูทูธเลย เวลาเราออกไปใช้อย่างอื่นก็ไม่มีสายมากวนใจเหมือนหูฟังสายทั่วไปนะครับผม ซึ่งไอ้ยี่ห้อที่ผมจะมาแนะนำในวันเนี้ยก็คือตัวนี้เลย นี่ Redmi AirDots นะครับผม ตัวนี้เลย ใช้ดีมาก แล้วจะผมใช้มาเกือบปีละ ผมจำเวลาไม่ได้นะ เท่าไหร่แต่ผมซื้อมานานมากแล้ว แต่ก็ สภาพยังดีอยู่เลยนะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสรุปข้อดีข้อเสียให้ฟังกันแล้วกันว่า มันเป็นยังไงนะ ข้อดีข้อเสียของเจ้าตัวนี้ เริ่มก่อนเลยคือตัวเนี้ยมัน อยู่ในเครือของ Xiaomi นะ ไม่รู้มันเป็นแบรนด์ลูกกันหรือเปล่า ไอ้ Redmi เนี่ยผมไม่แน่ใจมันเป็นแบรนด์ลูกของ Xiaomi หรือเปล่า แต่ว่าเห็นมันเป็น Xiaomi เราก็เชื่อถือได้แล้วแหละ เพราะว่า Xiaomi มันก็เนี่ยนั่นแหละนะ ทำสินค้าออกมาดีราคาถูกอะไรอย่างงี้ ก็เลยลองซื้อมาใช้สักหน่อย เงินผมไปไม่ถึง AirPods ได้แหละ แม่งแพงเกินนะ แต่ก็ เดี๋ยวก็ซื้อแล้วแหละเร็วๆนี้ ทีนี้ก็มาดูตัวนี้กันเลย ตัวที่ผมซื้อมาตัวนี้ก็เป็นRedmi AirDots นะครับผม เป็นเวอร์ชันChina version ก็คือเวอร์ชันของจีนนั่นเอง ก็จะเป็นอย่างนี้ หลังกล่องก็จะเป็นภาษาจีนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ทุกอย่างจะเป็นภาษาจีนหมดเลย มันจะมี2เวอร์ชันมั้ง ถ้าจะไม่ผิดมันจะมี global version กับ Chinese version อะไรเงี้ยแหละ แต่ที่ผมซื้อมาจากร้านในไทยนะ ที่เขาเอาเข้ามามันก็เป็นChinese version ก็เป็นตัวนี้ วันนี้ก็มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันเลย นี่นะครับ เปิดกล่องมาก็ ข้างในกล่องก็มีอันนี้นะ แล้วก็นี่ อันนี้ก็หมดแล้ว ไม่มีอะไรเลย เป็นกล่องนี้เปล่าๆ นี่ แล้วก็จะมีตัวนี้ ตอนที่ซื้อมามันก็จะใส่มาอย่างนี้นะครับ นี่ มันก็ใส่มาอย่างนี้ แล้วก็เอานี้ออกมา นี่อันนี้ก็เป็น ที่พลาสติกที่ห่อมันมา แล้วก็มี ตรงนี้ นี่ มีไอจุกหูฟังมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ไปเล่นไปนะ ราคาแค่นี้มีจุกหูฟังให้ด้วยนะ แล้วก็มันจะมีสายชาร์จมาให้นะ สายชาร์จมันจะอยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวผมเอาออกไปแหละ ก็เป็นสาย USB ธรรมดานะครับผม แล้วก็มีคู่มือมาให้เป็นภาษาจีนอะไรอย่างนี้นี่ บอกวิธีการทำ ซึ่งใครอ่านจีนออกก็อ่านไปแต่ผมอ่านไม่ได้นะครับ ภาษาจีน นี่ในกล่องก็จะมีแค่นี้เลย ง่ายๆ ก็ผมบอกก่อนนะว่าอันนี้ผมซื้อมาในราคาประมาณเกือบ700นะ 600 กว่าบาท ช่วงที่มัน ดังใหม่ๆเลย ผมก็ซื้อมาลองใช้เลย เพราะว่าผมใช้ออกกำลังกายด้วยนะ ทีนี้แล้วก็ รู้หมดแล้วของเนี่ยถ้าซื้อก็ต้องได้แบบนี้นะ มี กระดาษนี้มีสายชาร์จแต่ว่าสายชาร์จมันอยู่ไม่ได้เอาขึ้นมา มีคู่มือมีจุกหูฟังนี่นะแล้วก็จะต้องมีตัวเครื่องแน่นอนละต้องมีตัวเครื่อง โอเคในกล่องถ้าซื้อก็ต้องได้เท่านี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดูที่ตัวเครื่องมันกันเลยตัวนี้ แล้วก็มาดูที่ตัวนี้กันเลย โอเคครับแล้วก็มาดูที่ตัวหูฟังกันเลย มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ รูปร่างมันนี่ รอบๆกล่องก็จะ เป็นกล่องนี้นี่เห็นไหม เนี่ยกล่องก็จะเป็นประมาณนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ กล่องก็จะเป็นประมาณนี้โดยรอบก็อันนี้ก็จะเป็นหน้ากล่องมันนะหน้ากล่องเขียนว่า Redmi อย่างนี้แต่ผมเหมือนเห็นในกลุ่มของบางคนเขาเขียนว่า Xiaomi นะเอ้ยเขาเขียนว่า Mi เฉยๆอะ Mi ที่เป็น MI เฉยๆอะ อันนั้นมันก็อาจจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะมันจะเป็นตัวเก่ามั้งผมไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ ข้างล่างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ ข้างหลังก็จะมีแค่นี้มีรูชาร์จที่เป็น Micro USB ธรรมดาไม่ใช่ Type C ไม่ใช่ Lightning เป็นเหมือนชาร์จโทรศัพท์รุ่นเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่แล้วก็หูฟังก็อยู่ข้างในนี้แล้วก็เปิดฝาขึ้นมามันก็จะมีตรงนี้นะ นี่เราก็ดันขึ้นมาเป็นกล่องเนี่ย นี่ นะแล้วก็ดันมันออกมา นี่ฟึบเนี่ยก็จะเป็นฝาอย่างนี้แล้วก็จะมีตัวหูฟังอยู่ข้างในแบบนี้ นี่นะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยแล้วก็ ร้านที่ผมซื้อนี่เขาแถมเคสมาให้เลยนะมันเป็นเคสยางเอาไว้ใส่ เนี่ยก็เห็นรอยมันก็ถลอกยับเยินนะผมใช้สมบุกสมบันนะผมโยนบ้างอะไรบ้างเยอะแยะแล้วก็ ตัวสำคัญอยู่ตรงนี้ตัวหูฟังมันนี่ก็จะเป็นแบบ in-ear นะครับเป็นตัวนี้เป็น in-ear แล้วก็มาดูวิธีเชื่อมต่อกันเลย ก่อนจะไปดูวิธีเชื่อมต่อก็พูดถึงวัสดุกันก่อนวัสดุก็เป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกแต่ว่าไม่ใช่พลาสติกแบบไก่กาปลาป่องนะมันก็ใช้ได้อยู่นะดูแข็งแรงดูทะมัดทะแมงนะ เนี่ยมันก็เนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่หล่นนะเนี่ย ก็ไม่หล่นลงมานะเนี่ย ใช้ได้เลยนะไม่ได้แบบ ไม่ใช่ว่าถูกแล้วจะไม่ดีนะมันมียี่ห้อนะเว้ยอะไรแบบนี้เนี่ยเห็นนะเสียงฟังก็แก๊กก็ปุ๊บปั๊บเปิดเห็นนะ โอเคเลยนะนี่ ทีนี้ดูวัสดุไปแล้วมันโอเคเลยมันจะเป็นมันๆนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สัญลักษณ์ Redmi วิบวับวิบวับนี่ตรงนี้ นี่ เห็นนะ ใช้ง่ายวิธีหยิบก็คือหยิบออกมาอย่างนี้เลยนี่ แล้วก็หยิบออกมานี่เห็นไหมก็จะเป็นแบบ in ear แบบนี้ นี่ เห็นไหม in ear แบบนี้เลย ทีนี้เราก็มาดูวิธีใช้งานกันเลยเบื้องต้น ผมจะ test กับนี่ให้ดูนะ นี่ก็เป็น iPad ผมเอง เดี๋ยว test ให้ดูว่ามันเชื่อมต่อยังไงอะไรยังไงนะ แต่ตัวเนี้ยเราพูดถึงฟังก์ชันก่อน มันทำอะไรได้บ้าง ก็ อย่างแรกเลย มันเป็นหูฟัง True Wireless มันก็เอาไว้ใส่ฟังเพลง ฟังทุกอย่าง เล่นเกม ได้ทุกอย่างเลย แล้วก็มีข้อดีตรงที่ไม่มีสาย ไม่มีสาย แล้วก็เพิ่มความสะดวกนะ เวลาเราเก็บไปไหนฮะ เวลาเราจะออกมาใช้อะ ไม่ต้องมาแกะสายแกะอะไรใช่ไหม เราเปิดฝาเสียบหูฟังได้เลย สบาย อย่างงี้ แล้วก็นี่วิธีเชื่อมต่อ อย่างนี้นะ นี่ ไอ้เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนี้แล้วกัน นี่นะ ตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ วิธีเชื่อมต่อง่ายง่ายมากเลยนะ ถ้าครั้งแรกที่เรายังไม่เคยเชื่อมต่อเลยนะ ให้เราเข้ามาที่ตั้งค่านะ แล้วก็มาที่บลูทูธของเรา ถ้าเรายังไม่เคยเชื่อมต่อ มันจะเป็นอย่างนี้ เราให้เราเปิดหูฟังขึ้นมาอย่างนี้นะ ให้เราเปิดหูฟังขึ้นมา แล้วให้เราหยิบหูฟังตัวข้างขวาออกมา ข้างขวาเท่านั้นนะ ถ้าหยิบข้างซ้ายมันจะไม่ได้ ถ้าหยิบข้างขวาออกมาเนี่ย มันถึงจะมีพร้อมให้เชื่อมต่อ เนี่ยเดี๋ยวอันนี้คือผมเชื่อมต่อไปละ เดี๋ยวผมกดเลิกเชื่อมต่อก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย มันถึงจะขึ้น Redmi AirDots แล้วก็ชื่อ R ขึ้นมา คือต้องดึงข้างขวาออกมาเท่านั้นนะ มันถึงจะขึ้นตรงนี้ ถ้าดึงข้างซ้ายมันจะไม่ขึ้น เดี๋ยวผมลองดึงให้ดู นี่ผมดึงข้างซ้ายออกมา เห็นนะ นี่พอดึงข้างซ้ายมันก็ไม่เชื่อมให้นะ เห็นนะ นี่ ให้ดึงข้างซ้ายข้างเดียวเนี่ย เห็นไหมมันจะมีไฟกระพริบก็คือมันจะหาคู่ของมัน มันจะไม่ยอมจับคู่ให้ นี่ เราต้องดึงข้างขวาออกมาเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทีนี้พอมันขึ้นข้างขวาเนี่ย เราก็แค่กดเชื่อมเหมือนอุปกรณ์บลูทูธปกติเลย มันก็จะเด้งขึ้นมาเชื่อมให้ตรงนี้ให้อัตโนมัติเลย แล้วทีนี้พอคุณเคยเชื่อมไปแล้วเนี่ย การใช้ครั้งต่อไปเนี่ยมันก็ง่ายแล้ว คุณก็แค่หยิบหูฟังขึ้นมาใช่ไหม เปิดฝา หยิบหูฟังออกมาข้างขวา เดี๋ยวคุณดูนะ เดี๋ยวมันจะขึ้นเชื่อมต่อให้เลย เห็นไหม มันจะต่อให้เลยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเลย เนี่ย แล้วคุณก็หยิบออกมาฟังสองข้าง อันนี้ผมก็ปิดไปเลย อันนี้มีหน้าที่ชาร์จไฟให้กับหูฟังตัวนี้นะ เนี่ย เห็นไหม พอเชื่อมไปแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่มันก็จะขึ้นชื่อออกมาแบบนี้ว่า Redmi AirDots R แบตเตอรี่มีเท่าไหร่ นี่ก็มี 100% นี่ เห็นไหม มี 100% แล้ว แล้วก็จะขึ้นตรงนี้ ตรง status บอกว่าเนี่ยแบตมันเหลือเท่าไหร่ อะไรแบบนี้นะ นี่เห็นไหม มันก็จะบอกแบตตรงนี้ได้เลยนะ ก็ถือว่าดีเลยทีเดียว ที่หูฟังราคาแค่นี้ก็ทำได้แล้วอะไรแบบนี้ แล้วก็มาดูว่ามันทำอะไรได้บ้าง ทีนี้พอเราเชื่อมแล้วใช่ไหม หลักๆแหละ มันฟังเพลงได้อยู่แล้วแหละ นี่นะ มันฟังเพลงได้อยู่แล้ว อันนี้คือผมเปิดเพลงไว้ สมมติผมเปิดเพลงไว้สักเพลงนึง เพลงอะไรก็ได้ เพลงนี้ก็ได้ หูฟังเนี่ย ถ้าหลักๆเนี่ย มันจะมี2ฟังก์ชันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมี2ฟังก์ชันก็คือ นี่ เราเพิ่มผมเพิ่มเสียงไว้เสียงมันไม่รู้ในกล้องจะได้ยินไหมนะ ก็คือเสียงเพลงมันอะคุณภาพเสียงมันอะ ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะแต่ว่าเสียงมันออกจากกว้างไปนิดนึง แต่เบสก็ไม่ได้นุ่มขนาดนั้นนะแต่ว่าเสียงอะอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้เลยแหละโอเคเสียงรับได้ไม่ได้แย่ไม่คือดีกว่าหูฟัง100กว่าบาท200 300ตามตลาดนั้นน่ะดีกว่าพวก AirPods ที่มันเป็นของก๊อปอะดีกว่าเยอะเลยมาใช้ตัวเนี้ยเทียบกับคุณภาพเสียงกับสิ่งที่มันทำได้นะเนี่ยผมไม่รู้ว่าไมค์มันได้ยินเสียงเพลงไหมนะ เนี่ยมันก็ประมาณเนี้ยเสียงมันก็ใช้ได้นะเดี๋ยว หลักๆเลยไอ้ตรงเนี้ยวิธีที่เราจะควบคุมนะสมมุติเราใส่อันนี้สมมุติผมว่าผมใส่หูแล้วนะ สมมุติเนี่ยวิธีควบคุมอ่ะคือให้เรากดตรงนี้นะมันจะเป็นปุ่มกดลงไปนะตรงเนี้ยมันจะเป็นปุ่มกด มันไม่ใช่สัมผัสมันไม่ใช่แตะนะเนี่ยอย่างมันจะมีอย่างแรกเลยกด1ครั้งอ่ะก็คือหยุดเพลงหรือเล่นเพลงอันนี้ผมกดให้ดูนะสมมติเนี่ยผมวิ่งวิ่งอยู่มีคนเรียกผมกดครั้งหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมเพลงหยุดละ นี่เห็นไหมเพลงหยุดผมกดอีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมเพลงเล่นต่อ แล้วถ้าทีนี้ผมจะกดอีกครั้งหนึ่งปึ๊บ เห็นไหมหยุดกดปึ๊บเล่นต่อเห็นไหมเนี่ยทำได้ นี่ทีนี้ต่อไปก็เป็นการกด2ครั้งนะกด2ครั้งจะเป็นเรียก Siri มั้งหรือเรียกอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้กดดู เมื่อกี้ผมปิด Siri ไว้นี่ถ้าเรากด2ที ปึ๊บปึ๊บ นี่เห็นไหมจะเป็นการเรียก Siri ขึ้นมา เห็นไหม นี่คือการกด2ทีถ้ากด3ทีล่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยหลักๆก็คือฟังก์ชันมันจะทำได้แค่2อย่างมันมีข้อเสียตรงนี้แหละคือว่า มันไม่สามารถเปลี่ยนเพลงหรือว่าเพิ่มเสียงเพลงได้เนี่ยมันหงุดหงิดตรงนี้แต่ว่า เทียบกับคุณภาพที่ได้เนี่ยเฮ้ยมันโอเคเลยนะกับราคาแค่ไม่ถึง1,000 บาทอะ แล้วก็ คือ คุณภาพเสียงก็ไม่ได้แย่ แล้วก็เวลาคุณจะเลิกใช้งานมันเนี่ยเวลาคุณออกกำลังกายเสร็จหรือว่าทำอะไรเสร็จแล้วเนี่ยเลิกฟังแล้วเนี่ยคุณแค่เปิดอันนี้ออกมาแล้วคุณจะเก็บข้างไหนไปก่อนก็ได้นะ เก็บเข้าไป เนี่ยผมก็แล้วมันเป็นแม่เหล็กนะเนี่ยเห็นไหมมันเป็นแม่เหล็กแบบคุณไม่ต้องไปยัดนะคุณแค่วางไปเบาๆ เนี่ยมันดูดของมันเองเลยเห็นไหม แล้วทุกครั้งเวลาใส่ไปเนี่ยมันจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้ แปลว่าเนี่ยมันกำลังชาร์จไฟจากเครื่องเนี่ยเข้าตัวหูฟัง ไอ้ฝั่งเนี่ยไม่ขึ้นอ่ะไม่แปลกนะเพราะว่าไอ้กล่องผมอ่ะไม่ได้ชาร์จแบตมาสักพักนึงแล้วไฟมันหมดมันก็เลยชาร์จเข้าแค่ข้างนี้ถ้าปกติอ่ะคุณใส่ลงไปอย่างเงี้ยเนี่ยใส่ลงไปอย่างเงี้ยมันจะต้องขึ้นไฟแดงสองข้างนี่เห็นไหมขึ้นแล้ว ถ้ามันขึ้นไฟแดงสองข้างเนี่ยแปลว่ามันกำลังชาร์จแล้วมันจะตัดการทำงานให้อัตโนมัติเลย เห็นไหมเนี่ยมันตัดไปแล้วไอ้ลูกหูฟังไม่มีแล้ว นี่เห็นไหมหายไปแล้ว เนี่ยมันง่ายแค่นี้เองครับพอจะใช้ใหม่ก็แค่หยิบข้างนี้ขึ้นมาฟึบ รอมันเชื่อม เห็นไหมเชื่อมแล้ว เนี่ย ง่ายเกิน เนี่ย พอง่ายแค่นี้ เลิกใช้ผมก็วางคืน เนี่ย เลิกใช้ละผมก็ปิดฝา นี่เห็นไหมครับ มันก็ตัดการทำงานให้อัตโนมัติ คุณก็มาเปิดเพลงฟัง ปกติมันก็ดังออกลำโพงละ เห็นไหมปกติ เนี่ยนะ ราคาไม่ถึงพันน่ะ ถ้าใครแบบไปไม่ถึง AirPods อ่ะ ก็มาใช้ตัวนี้ก็ได้นะ ราคาแม่งโคตรคุ้มกับคุณภาพเลย แล้วก็มันกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ คือผมใส่วิ่งอ่ะ เนี่ยผมใส่วิ่งมานานมากแล้วนะ ดูดิ มันแทบจะไม่เปื้อนไม่อะไรเลยอ่ะ คือเกือบปีแล้วอ่ะ ใช้แบบไม่ได้ทนุถนอมขนาดนั้นด้วย ดูดิ เนี่ยเช็ดก็ไม่ค่อยได้เช็ดอ่ะ แต่มันแบบมันไม่สกปรกเลยนะ ดูดิ เห็นนะ มันก็ยังแบบยังเงาอยู่ยังอะไรอยู่ เนี่ย มันดีนะเว้ย มันไม่ได้ไม่ดีนะ มันใช้ได้เลยนะ เอาเรื่องเลยนะเนี่ย แล้วหลักๆก็ประมาณนี้แหละ ถ้าจากประสบการณ์ใช้มาเกือบปีก็คุ้มเงินมากเลย ถ้าให้วิ่งไปซื้อ AirPods ตอนนี้ก็ลองมาดูตัวนี้ก่อนเลยนะสำหรับคนที่งบไปไม่ถึงเนี่ย ตัวเนี้ยมันก็ยังมีขายอยู่นะ ตามช็อป Xiaomi ตามอะไรผมก็เห็นอยู่ แล้วลองไปซื้อมาใช้กันได้นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วก็ราคาไม่ถึงพัน คุณภาพใช้ได้ เสียงดี วัสดุดี ถ้าซื้อร้านดีๆหน่อยเขาก็มีเคสให้ด้วยนะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็มีเคสให้ด้วยนะ นี่เห็นนะ ใช้ได้เลยนะเนี่ยไม่ได้ทุเรศเลยนะ โอเค หลักๆก็คลิปนี้การรีวิวหูฟัง ตัวนี้ก็เท่านี้แหละครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการรีวิวอะไรหลายๆอย่างต่อไป ถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 วิว ผมก็คลิปหน้าผมจะมารีวิวตัวนี้ให้ดูแล้วกัน นี่ ตัวนี้เลย iPad Air 2019 ในปี 2020 แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้าง บวกกับ Apple Pencil ด้วย ถ้าถึง 1,000 วิวนะ เดี๋ยวผมจะมาทำต่อให้ โอเค วันนี้ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับผม